รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะคะสำหรับวันนี้ค่ะโน้ตมีผลงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่อยากจะมานำเสนอนะคะ เว็บไซต์ Target Map นะคะเขาเปิดเผยข้อมูลการสำรวจค่าเฉลี่ยขนาดความยาวองคชาตของผู้ชายทั่วโลกค่ะ เขาพบว่าขนาดของผู้ชายนะคะ ที่ยาวที่สุดในโลกคือประเทศคองโกค่ะ ส่วนประเทศที่มีขนาดความยาวสั้นที่สุดในโลกก็คือ
ครับ
ประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ
โอ้รอดไปแล้วประเทศไทยนี่อันดับที่เท่าไหร่ครับ
ของประเทศไทยของเราอันดับที่ 117
โอ้วัดจาก118ประเทศนะครับก็ลองเกาหลีมาประเทศหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะเยอะกว่านั้น เยอะกว่านั้น
จริงแล้วเนี่ยเรื่องขนาดเรื่องความยาวไม่สำคัญหรอกน้องโน้ตมันอยู่ที่ลีลาแล้วก็ท่ายากครับน้องโน้ต
ค่ะ โอ้โหก็อาจจะจริงนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราพักเบรกกันสักครู่เดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อกับชูรักชูรสค่ะ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมักจะนอนดึก
ค่ะ
แล้วก็ตื่นสาย และพยายามท่องหนังสือกลางคืน ลูกๆเคยนึกออกไหมว่าเราทำงานมาทั้งวันเลยมันล้าหมดเลยกลางคืนจะกลับไปท่องหนังสือมันจะท่องรู้เรื่องไหมครับ
ค่ะ
วิธีการเรียนนะจำไว้
ผมอายุ 28 ปีนะครับมีปัญหาเรื่องอวัยวะเพศค่อนข้างสั้นครับคุณหมอครับ ผมได้ดูรายการเคเบิลทีวีช่องหนึ่งเขาเสนอขายยาโดยโฆษณาว่าทำให้มันยาวขึ้นมาได้จริงหรือไม่ครับ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว